สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาตามหาเหรียญเหมือนเดิมและเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมให้เหรียญละ สองหมื่น บาทสูงสุดนะครับ เหรียญที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้ ก็เป็นเหรียญวาระในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ หรือว่าเหรียญวาระนะครับ ก็กรุณาชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดี เข้าใจเป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ ช่องของกระผมนั้นรับซื้อจริงนะครับ ถ้าว่ามีแบบที่ตามหาจริงแล้วก็ตกลงราคากันได้นะครับ เหรียญที่ผมได้ขึ้นภาพให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับที่ผมจะมารับซื้อนะครับ แต่ว่ามีความพิเศษนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ส่วนจะมีความพิเศษแบบไหนนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญวาระในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายรายละเอียดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ซึ่งด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าทางด้านหน้าของเหรียญนั้น ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ทางทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าแบบนี้เป็นแบบที่ยังไม่นิยมนะครับ ยังหาง่ายนะครับ ราคาก็ยังถูกมากนะครับ ผมจึงไม่รับซื้อนะครับ ถ้าแบบนี้ ถ้ามีทางด้านหน้าของเหรียญเป็นแบบนี้ แล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญเป็นแบบนี้ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ส่วนแบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นแบบไหนอย่างไรชมภาพครับ และผมก็จะอธิบายฟังนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับ ปั๊มด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ จะไม่มีด้านพระเศียรนะครับ จะมีแค่ด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ พลิกไปทางด้านไหนก็เจอแต่ทางด้านก้อยแบบนี้นะครับ ซึ่งได้พบเจอในเหรียญวาระรุ่นนี้นะครับ ได้พบเจอจริงนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ จึงอยากได้เช่นกันนะครับ หากใครมีแบบนี้ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งานหย่อนสวยลงมาอีก ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ซึ่งผมนั้นได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ และเป็นเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ หากใครมีนะครับ ได้พบเจอกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ มีอยู่จริงนะครับ